สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน 5 ตุลาคม 2564 เพจจตุพรพรหมพันธ์ของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ได้โพสต์เนื้อเพลงและก็ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนายจตุพรซึ่งอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพในคดีหมิ่นประมาทนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีมีเนื้อหาดังนี้ ก้าวสู่ปีที่ 57 เพราะมีลมหายใจเพื่อต่อสู้ยังเฝ้าดูรู้กำหนดความเคลื่อนไหวอุดมการณ์คงมั่นอยู่ในใจประกาศไว้เราจะไม่ทิ้งกันในหนทางอาจมีอุปสรรค ไม่หวั่นไหวยังแน่นหนักแม้ในฝันมองดวงดาวเรียงร้อยนับร้อยพันนับคืนวันแห่งอิสราความเป็นไทย ลงชื่อจตุพรพรหมพันธ์นะครับบอกว่าในวันเกิดครบรอบ 57 ปีขณะนี้ถูกคุมขังณเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครคาดว่าจะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 13 ตุลาคม 2564 ก่อนเที่ยง ก็ลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า นายจตุพรนั้นเนี่ยจะได้ รับการปล่อยตัวหรือไม่อย่างไรหลังจากที่ต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้งจากกรณีที่ไปหมิ่นประมาทนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยนายอภิสิทธิ์นั้นเป็นฆาตกรก็เลยทำให้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นได้มีการดำเนินคดีกับทางด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ใกล้ที่จะครบกำหนดในการออกจากเรือนจำ ก็ถ้าตามกำหนดนั้น 13 ตุลาคม 2564 ก็ดูครับ ครบรอบ 57 ปี 57 ปีนั่นคืออายุนายจตุพร ออกมาคราวนี้ยังจะเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่จะรู้สึกสำนึกถึงสิ่งที่ตัวเองกระทำต่อบ้านต่อเมืองต่อคนอื่นเอาไว้หรือไม่อย่างไรก็ติดตามดูแล้วกันนะครับแต่นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของนายจตุพร 13 ตุลาคมจะพ้นคุกหรือไม่อย่างไรหรือจะมีคดีอื่นๆต่ออีกหรือไม่นะครับในขณะที่เพื่อนรักเนี่ยนะครับอย่างนายณัฐวุฒิใสเกลือก็ยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ณขณะนี้และกำลังถูกดำเนินคดีในหลายคดีนะครับจากกรณีที่จัดเรื่องของคาร์ม็อบติดตามกันต่อนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันได้รับทราบได้รับรู้ถึงบรรดาบุคคลนะครับที่เคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วหลายคนนั้นก็ให้การติดตามนะครับ บางคนนั้นลุ้นบางคนนั้นเนี่ยนะครับ ลุ้นเหมือนกันแต่ลุ้นว่าให้อยู่ในนั้นนานๆแต่บางคนนั้นลุ้นว่าจะได้ออกมาสักทีหนึ่งก็ดูแล้วกันครับเป็นกองเชียร์ฝ่ายไหนกองเชียร์ใครแต่คนเหล่านี้เนี่ยครับถ้าสามารถออกมาแล้วช่วยกันพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าการออกมาแล้วป่วนบ้านป่วนเมืองนะครับ เอาละครับเป็นเรื่องราวทางการเมืองที่นำมาฝากกันครับ